สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชีวิตของทุกคนทุกตัวตนในโลกใบนี้ มันมีเวลาของมัน มันมีขีดจำกัดของมันนะคะ ทุกๆคนล้วนแล้วก็มีแนวความคิดของตัวเองขึ้นอยู่กับการปลูกฝังความคิดต่างๆนานา ต้นทุนคนเราก็ไม่เท่ากัน วิถีชีวิตของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ที่สำคัญที่สุดนะคะ คือทำอย่างไรให้เราเข้าใจกันให้มากที่สุด แล้วก็เห็นใจซึ่งกันและกันให้มากที่สุด มันไม่มีอะไรมากไปกว่าความเข้าใจ ถ้าเราอยากเข้าใจ แต่ถ้าไม่อยากเข้าใจ มันก็จะคิดแต่มุมของตัวเองตลอดไปแล้วจะอยู่ร่วมกับใครได้ล่ะคะ ใช่ไหมคะ สวัสดีนะคะ เพื่อนมนุษย์ทุกๆท่านในโลกใบนี้ ไม่มีอะไรถาวรมั่นคงตลอดกาล แม้แต่จิตวิญญาณของเรา ร่างกายของเรา ก็ไม่ได้อยู่ในโลกใบนี้ได้ตลอดกาล จิตวิญญาณอยู่ไหนไม่รู้เมื่อเราจากโลกไป แต่ร่างกายของเราที่ยังอยู่ก็ดูแลเขาให้ดีนะคะ รู้ว่าควรจะกินอะไร รู้ว่าควรจะทำอะไรค่ะ แล้วก็การกระทำในการความคิดนึกคิดต่างๆ เพื่อที่จะอยู่ในโลกใบนี้อย่างผาสุกสงบร่มเย็น โดยไม่เบียดเบียนผู้ใด ไม่ทำร้ายตัวเอง ไม่ทำร้ายผู้อื่นค่ะ ไม่เอารัดเอาเปรียบใครๆ ไม่ต้องดีที่สุด แต่ก็อย่าเลวที่สุดนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกๆท่าน วันนี้ไม่ได้ขึ้นไลฟ์ค่ะ ขออนุญาตขึ้นมาทำคลิปเล็กๆนิดหนึ่ง เพื่อจะได้ฝากไว้ใน YouTube เดี๋ยวเพื่อนๆจะลืมแล้ว YouTube เขาจะได้แบบว่ารู้ว่าเรายังอยู่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ